วันนี้นะคะมาบ้านพี่สาวนะคะ ที่คอริงนะคะ ก็ไม่ไกลจากเมืองเต๋านะคะ นั่งขับรถกันมาประมาณสามสิบนาทีก็ถึงค่ะ นะคะ มากิน มาดื่มมาคุยกันค่ะ มาอาทานอาหารเย็นกับพี่สาวนะจ๊ะ นี่ค่ะ วันนี้เราก็เลยทำน้ำผลไม้นะคะ ก็ทานอยู่สี่คนนะคะ แต่อีกคนนึงเขาไม่ชอบด้วยค่ะ เราชอบกันสามคนนะคะ โอเค เราก็ทำเองค่ะ ทำง่ายๆเลยนะคะ ก็คงรู้นะคะว่าน้ำอะไร ใส่สะระแหน่ด้วยใส่มะนาวด้วยใส่น้ำตาลทรายแดงค่ะ แล้วก็ใส่พะวนานะคะ นี่เสร็จแล้วเสร็จแล้วนะคะ นี่ ก็อร่อยเลยค่ะรสนี้นะคะ ทำเสร็จแล้วค่ะ สามแก้วค่ะ ทำแป๊บเดียวเองค่ะ ทำแก้วต่อแก้วอร่อยนะคะ โอเค